สนุกไหม ได้มาเท่าไหร่ หืม จะไปทำอะไรต่อ
เป็นหนึ่งบาท อันนี้ก็หนึ่งบาทหนึ่งบาท อันนี้กี่บาท ห้าบาท
ไปทำอะไรต่อดีฮะ
ไปทำแฮมเบอร์เกอร์
เออใครหิว
<laughs> ทำเบอร์เกอร์เหรอ หืม <laughs> เบอร์เกอร์แม็ก เบอร์เกอร์อะไรอ่ะ
หมู
หืมใส่อะไรบ้างอ่ะ
แต่เมื่อตอนมะเขือเทศกับ
ไม่ใส่แตงกวา
อ้าวไม่ใส่แตงกวาดองไม่ใส่หัวหอมไม่ใส่ชีสไม่ใส่อะไรเลยเหรอ
แม่เขาไม่มีชีสเขาไม่แต่
มี ไม่มีชีสเหรอ อืม
เรื่องมาก่อนนะ
<laughs>
คราวหน้าค่อยมาทำ
ทำอะไรก่อสร้าง
ทำขนม
ฮะ
ทำขนม
ทำอะไรนะ
ทำขนม
รอบนี้ทำแต่ของกิน
เนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่า
คุกกิ้งเนี่ยเหรอ
อ่าใช่เปิดหรือเปล่า ไม่เปิดคุกกิ้งปิด
ปิด มันมันเป็นโอริโออะไรกลมๆเล็กๆอ่ะ
ใส่ให้เต็มๆเลยนะคะ
นี่กินเลยเปล่า
ไหนรถอะไรอ่ะ
กินเลยเปล่าหรือเอากลับบ้านไปกินที่บ้าน
อยากกินเลย
อยากกินเลย
กลับไปกินที่บ้าน
โอ
อ๋อแล้วรอบนี้เป็น
้ กัปตันเหรอ
เอาป่ะ
นักบินไหม
อ่ะไป
โอ้นักบินหญิงเลยอ่าไปเลยนัก
ยอดโอ้พี่น่ารักจัง เนอะ เป็นไงบ้างแล้วจะไปทำอะไรต่อ
แต่ว่า Kimura Don ใช่ไหม
โอ้
อันนี้คือข้าวปลาคัตสึโอะ
เก้า
ด้ง
โอ้
เป็นเซตนะครับนี่ก็เป็นเมนูของหนูดีข้าวหน้าหอยอาซาริ
หนึ่งคน
ข้าวหน้าหอยอาซาริ
น่ากินมาก
อ่ากินไหม อร่อยไหมหน้านี้เราไม่เคยกินใช่ป่ะเราเคยกินอย่างหน้าเนี่ย
ยัง
เหมือนยังยังไม่เคยนะแล้วนั่นมันคืออะไร
ปลา
ไม่ใช่
ผัก
ผักอะไรอะ
ใบไม้ กินอะไรอ่ะ
โอเคให้รู้เลยแม่ เป็นนี่ไงเนี่ย
เดี๋ยวหกเออเออเอออืมอืมอืม ไม่รอละ
ก็อันนี้ค่ะ
อืม อืม
ตะเกียบขี้ป้อนนะ อร่อยไหมหน้าเนี้ย
น้ำซุป
อืม อืม
ข้าวหน้าปลาไข่
เคยมาครั้งแรกดิ ถ้าคนก็มานานแล้ว
นี่คือร้านลูกไก่ทองนะครับ วันนี้จะมากิน เมนูปังชาไทย เมนูที่ได้รางวัลมิชลิน คุณแม่ request มา นี่ ข้างหลังก็จะมีซุ้ม สวยๆแต่เขาไม่ให้นั่ง ไม่นั่งข้างนอก <laughs> ถ้าอยากนั่งข้างในต้องกินข้าว <laughs> นี่ มีป้ายมิชลินมาให้ด้วย มิชลินไก่นี่มีอะไรบ้าง เป็นภูเขา อร่อยปะ กินทีละอย่างเลย กินทีละส่วนนะเม็ดส้มเม็ดขาว เม็ดดำ มีอะไรอีกอะ
เม็ดใหญ่
วิปครีม คือคืออะไร
เม็ดใหญ่มันคืออะไร
เม็ดไข่มุกไงหนึบหนึบไง
ขอหมดเลยนะ thank you
เอากินให้หมดเถอะ กิน
กินแล้ว มันเคี้ยวไม่แข็งละลายในปากแล้ว
อันนี้คือ โอ้อันเล็กจัง ดูในรูปมันใหญ่ใหญ่นะนึกว่าพิซซ่า
เขาบอกว่าอะไร
ฮะ
รูปเพื่อการโฆษณา
โรตีอัลมอนด์ดูอัลมอนด์เนี่ย ขนาดกระดาษทิชชู่ยังมีลายเลยมันอยู่นี่ ปังชา
นิดนึง
วันนี้กินมา มา นี่กินโรตีมา เอาไปจะกินโรตีอ่ะ แกะไงวะ
ดีกินก่อนเดี๋ยวค่อยดู
ไม่ช่วยหน่อย
เฮ้ เออยอม
หืมกลิ่นหอมจัง
อืม
อย่ามายุ่งกับมัน
หืม
มันไปเร็ว
อร่อยปะ
ฮะ
อีอย่างนี้
กลับไปอัลมอนด์มันกรอบอ่ะกรุบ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 เลย
อีอย่างมันกำลังจะ
อร่อยปะ
อืม ลองกินเลย อืม
อืมโรตีอร่อยจัง อร่อย
เดี๋ยวนี้กำลังกินอะไร
ยำยำไปทำที่คิดซาเนียมา
ยำยำไปทำที่คิดซาเนียมาอร่อยไหม ไหน มีชื่อด้วยมีชื่อด้วยไหน เม็ดบายนูด
แล้วเขาให้ตกแต่งด้วยค่ะ
ี คิดซาเนีย
นี่ค่ะ
ตกแต่งอะไรอ่ะ
ก็คือเราเลือกที่แล้วเราก็
เลือกลายอ่ะเหรอ
แล้วเราก็ใส่ห้าตัวอันนี้เราเกิดแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ้าว มันมีเกิน
เกิดแล้วไม่เป็นไรค่ะ
อืม
ก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้เขาให้ตบ
ใส่อะไรมามั่งอ่ะ
เขาให้ตบ เขาให้ใส่อย่างอื่นได้ค่ะ
ใส่อะไรได้บ้าง
ถ้าใครกินเผ็ดได้ก็ ก็ใส่ ก็ให้พี่เขาใส่เผ็ด
ใส่พริกกันเหรอ
ถ้าใคร กินไม่เผ็ดอ่ะก็ให้พี่เขาใส่ไม่เผ็ดนะคะ
ไหนมีอะไรมั่งอ่ะ อืมแล้วหนูดีกินเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
มีอะไรมั่งอ่ะที่เขาใส่มา
มีหมู อันนี้แล้วก็เลือกว่าจะเป็นปูอัด แล้วก็ กุ้ง
อ่ะกุ้งเหรอมีไข่เปล่า
ไม่
เหรอ มีไข่เหรออืมอร่อยไหม
เออค่ะ
สนุกไหมวันนี้ หืม
จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ ปูอัด
วันนี้ไปทำอะไรมาบ้างที่คิดซาเนีย ทำแต่ของกินนะ <laughs>